สวัสดีทุกคนด้วยนะ ฉันยันจังเองจำได้หรือเปล่า พอดีว่าฉันเนี่ยเพิ่งไปเปลี่ยนสีผมมาใหม่ เป็นสีแดงแรงฤทธิ์ หวังว่ารุ่นพี่เนี่ยจะชอบอะนะ รุ่นพี่จะต้องมองเห็นฉันแต่ไกลแน่ๆ เพราะผมฉันเนี่ยสีเด่นสะดุดตาที่สุด แต่ก็ยังมีบางคนน่ะนะ ที่บังอาจทำผมสีแดงเหมือนกับฉัน ยกตัวอย่างเช่นนางนี่ แหม ทำเป็นติดดอกไม้ทำไมฉันคิดไม่ถึงเนี่ย ทำไมฉันถึงไม่ติดดอกไม้บ้างนะ เฮ้อ คิดว่าน่ารักตายเลยอะ่ะ เดี๋ยวเถอะ ไม่ว่ายังไงในวันนี้อะนะ ฉันจะฆ่าให้หมดทุกคนเลยยังไงล่ะ คนที่ผมสีแดงเนี่ยจะต้องตายทุกคน โอเค เดี๋ยวฉันจะไปเอาอุปกรณ์มาก่อนนะนะ เฮ้อ คิดว่าทำผมสีแดง แล้วจะเด่นไปมากกว่าฉันอย่างนั้นน่ะเหรอ เฮ้อ คงอยากจะให้รุ่นพี่เนี่ยสนใจละสินะ โอเค ก่อนอื่นเลยฉันคิดว่าฉันจะเอาลูกประคำเก็บไว้สักหน่อย เพื่อในบางทีที่ฉันเนี่ยไม่อยากให้เลือดมันเลอะแปดเปื้อนมาที่ตัวฉันเนี่ยนะ ต่อไปเนี่ยก็ต้องเป็นอาวุธหนักละสินะ ฉันคิดว่านะในนี้เนี่ยมันมีอะไรบางอย่างซ่อนอยู่ นี่ยังไงล่ะ เขาเรียกว่าประแจน่ะ น่าจะใช่อะนะ ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่มันเหมาะมากๆเลยนะ ที่จะเอาไปกำจัดคนพวกนั้น และเมื่อเตรียมอาวุธเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะไปจัดการนางพวกหัวแดงกันเลยค่ะ ไป let's go ไหนดูซิว่ามีใครเนี่ยหัวสีแดงบ้าง นี่ไง นี่ไง อีตาโรคจิตที่ชอบตามนางโอสนะ เฮ้ย ฉันบอกแล้วไงว่าให้รีบรีบจีบโอสนะให้ได้น่ะ อย่าปล่อยให้อีนางนั่นน่ะ มันมาละลานฉันเรื่องรุ่นพี่สิ ทำอะไรไม่ได้เรื่อง ดังนั้นเนี่ยก็สมควรแล้วล่ะ ที่จะต้องตาย เฮ้อ มานี่เดี๋ยวนี้เลยนะ โอเคเราทำการหัวเราะนะคะ ให้เขาเข้ามาในห้องเสร็จปุ๊บก็ลูกประคำรัดคอไปเลยค่ะ นี่นะ โอสนะช่วยด้วย โอสนะ ไม่ทันแล้วล่ะ เธอไม่ว่าจะตะโกนยังไงอะนะ ไม่มีใครมีทางได้ยินแกอยู่แล้วอะนะ มันนี่เดี๋ยวนี้เลย โอเคค่ะ เราจะซ่อนศพในนี้ได้ไหมไม่ได้หรอ โอเค เราจะวางศพไว้มุมมุมห้องแล้วกันนะคะ เวลาเปิดประตูเนี่ยจะได้ไม่มีใครมองเห็นยังไงล่ะ อุ้ย จัดการได้แล้วหนึ่งลายนะคะ ไหนดูซิว่าจะมีใครอีกไหมที่อยู่แถวแถวนี้ นั่นไง นั่นไง อีคนนี้เนี่ยแหละคุณผู้ชม เป็นผู้ชายนะคะที่ชอบเล่นโปเกมอนเป็นชีวิตจิตใจ แล้วก็ไว้ผมสีแดง หัวตั้งซะด้วย นี่อยากเด่นมากขนาดนี้เลยหรือเนี่ยฮะ คิดว่ารุ่นพี่จะสนใจแกหรือไง ฮะ คอยดูเถอะวันนี้ล่ะจะเป็นวันตายของแกอะฮิฮิฮิอะฮิฮิฮิเข้ามาสิจ้าพ่อหนุ่มน้อยโอ้ยเขาเข้าตามมาด้วยค่ะโอเคเลยเราจะทำการปิดประตูนะคะแล้วก็ลอบสังหารไปเลยนี่แน่ คิดว่าเด่นนักหรือไงอ่ะเออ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 ฉันทำอะไรผิดเนี่ยโอ้ยฉันก็แค่เล่นโปเกมอน คนอย่างนายอ่ะผิดตั้งแต่ไว้ผมสีแดงแล้วเข้าใจไหมอุ๊ยเดี๋ยวเราจะทำการเอาศพไปซ่อนไว้ในห้องน้ำชายนะคะน่าจะไม่มีใครมาเห็นหรอกมั้ง ก็คิดซะว่าอ่ามีคนกำลังอึอยู่ก็แล้วกันน่ะนะโอ้นี่นะแล้วก็ขออนุญาตขำนิดนึงนะคะ อุ้ยตายแล้วอ่ะแป๊บเดียวก็มีคนตายสองคนแล้วหรือนี่ <laughs> เหล่านี้มันโหดจริงๆเลยถึงตาของแกแล้วอีนางแอบแบลฉันจะทำการกำจัดแกด้วยวิธีที่โหดที่สุดเลยล่ะไม่ต้องห่วงอะนะเพราะว่าแกเนี่ยจะทรมานที่สุดเนื่องจากว่าแกเนี่ยบังอาจมาใช้งานฉันให้ฉันไปเอาหนังสือให้อย่างนั้นน่ะหรอเนี่ยแหละเพื่อนที่โรงเรียนของฉันน่ะก็จะนิสัยไม่ดีแบบนี้เนี่ยแหละค่ะโอเคเธอน่ะช่วยตามฉันมาหน่อยได้ไหมพอดีว่ามีอะไรจะให้น่ะเป็นอะไรที่พิเศษมากๆเลยยังไงล่ะ มาเลยมาเลยรีบตามมาเลยนะนางแอบแบลอุ๊ยไม่มีอะไรค่ะฉันก็แค่วิ่งเล่นกับเพื่อนน่ะจะสนใจอะไรนักหนาจะมาหงมาฮืมอะไรนักหนาฮะนี่ยันจังเดินช้าๆหน่อยสินี่ไงนี่ไงถึงแล้วห้องนี้ยังไงล่ะที่ฉันอยากพาเธอมาน่ะเป็นไงสวยไหมดูสิมีอะไรเกี่ยวกับประวัติศาสตร์มากมายเลยนะนี่แน่เข้าไปเลยเข้าไปอยู่ในประวัติศาสตร์เลยแกน่ะอู้หูย เสียใจด้วยนะนางแอบแบลเดี๋ยวเราจะทำการอุ้มเขานะคะแต่เราไม่อยากเหยียบเลือดน่ะเราจะพยายามไม่เหยียบแล้วทำไมมันอุ้มไม่ได้เอิมโอเคนี่นี่นี่มุมนี้นะคะอุ้มได้โดยที่เราเนี่ยไม่จำเป็นต้องเหยียบเลือดแล้วก็แปดเปื้อนใดๆเลยนะคะเข้าไปอยู่ในนี้นะบ๊ายบาย ไม่มีอะไรค่ะไม่มีอะไรค่ะอย่าเข้ามานะคะไม่มีอะไรจริงๆค่ะเดินไปเลยค่ะ นางสภาหน้าโง่สมน้ำหน้านะอุ้ย ทำไมสภามันถึงได้หน้าโง่ขนาดนี้เนี่ยอุ้ยตายแล้วสภานักเรียนอยู่ที่ห้องนี้โอ้โหแล้วห้องเนี้ยมีคนผมแดงอยู่แล้วคือแบบใกล้มากโอเคเราต้องรีบนะคะรีบจัดการนี่นะตายซะโอเคแล้วเราก็วิ่งไปเลยค่ะแล้วห้องนี้ก็มีอยู่เช่นกันนี่แน่จ้วงเขาให้ป๊าบโอ้โหเอาเลือดแคเนี่ยไปวาดรูปแทนก็แล้วกันนะนะ <laughs> โอเคค่ะคุณผู้ชมตอนนี้นะคะเราก็กำจัดคนที่หัวสีแดงครบทุกคนแล้วโอ้โหเป็นไงเป็นไงโอ้โหสภานักเรียนมาเจอแล้วนะคะเป็นเวลาที่แบบฉุดฉิวเฉียดมากแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีสภาอยู่หน้าห้องน้ำด้วยโอ้โห วันนี้นี่มันช่างเป็นอะไรที่แบบรีบรนมากๆเลยนะคะ แล้วตอนนี้เป็นเวลาเพียงแค่เจ็ดโมงยี่สิบหกนาทีอ่ะ คิดดูสิว่าฉันเนี่ยจัดการนางพวกนั้นได้เร็วขนาดไหนนะ <laughs> โอ้ย มีความสุขจริงๆเลยอ่ะ โอ้โห อาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อุ้ย ทำการแต่งตัวแล้วก็เดี๋ยวเราเนี่ยเอาอุปกรณ์เนี่ยไปเก็บแล้วก็เอาเสื้อผ้าของเราเนี่ยไปซักดีกว่า เพราะว่าไม่ว่ายังไงอ่ะก็มีเวลาเหลือเยอะอยู่แล้วอ่ะนะ ไปค่ะคุณผู้ชมเดินเลียบด่วนไปเหมือนเดิมนะคะ ไม่มีใครเห็นเราแน่นอนมีเวลาห้านาทีในการที่จะแบบว่าไปซักพงซักผ้าแล้วก็เคลียร์อุปกรณ์ต่างๆนะคะ โอเคเราจะไปทางนี้ เพราะว่าถ้าเราตรงไปที่เจอคุณครูแน่นอน โอ๊ยไม่มีอะไรจ้าเสื้อมันเลอะสีแดงเฉยๆด้าอ๋อใช่ฉันอยู่ชมรมศิลปะนะพอดีว่าหัวหน้าเนี่ยบังคับให้ฉันน่ะมาซักเสื้อผ้าที่เลอะสีแดงเฉยๆไม่มีอะไรเลยจริงๆโอเคทำการหยิบแฟบนะคะแล้วก็ซักไปเลยจ้าใช้เวลาเพียงแค่หนึ่งนาทีเท่านั้นน่ะเดี๋ยวฉันจะทำการล้างประแจด้วยนะเพราะว่ามันเลอะคราบเลือดโสโครกของนางพวกนั้นอยู่นะสิ อุ้ยเพียงเท่านี้เนี่ยก็เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวฉันรอเสื้อผ้าซักเสร็จอะแล้วก็จะเสร็จสมบูรณ์ตำรวจไม่มีทางจับได้แน่นอน <laughs> โอ้ชั่วร้ายมากเลยนะคะโอ้โหไม่น่าเชื่อเลยว่าเราจะฆ่าได้ภายในวันเดียวอะคุณผู้ชมสุดยอดไปเลยนะคะเป็นไงพี่อันเก่งไหม <laughs> ชมตัวเองโอเคค่ะใกล้จะ ซักเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะไปะเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนชุดกันดีกว่านะคะอุ้ยตายแล้วทำไมวันนี้มาถึงได้แบบชิลๆซิลๆขนาดนี้คะอุ้ยง่ายจริงๆเลยอ่ะเพียงเท่านี้นะสีผมของฉันเนี่ยก็จะแดงที่สุดแล้วนะนั่นใครเจอเลือดอะไรเจอเลือดอะไรไม่มีค่ะดิฉันสะอาดเอี่ยมอ่องไม่มีเลือดอะไรทั้งนั้นเวอร์เวอร์ไปแล้วแค่หัวแดงไม่ใช่หัวเลือดขอร้องโอเคเราจะทำการเปลี่ยนชุดเลยนะคะอุ้ยเพื่อความเนียนอะคุณผู้ชมใส่ชุดว่ายน้ำเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ละอันนี้ค่ะเปลี่ยนเป็นชุดนักเรียนนะคะนี่เป็นไงกริบคุณผู้ชมบอกเลยว่าการฆ่าครั้งนี้นะคะกริบมากๆคือแบบเป็นการสังหารที่แบบว่าไร้ร่องรอยอ่ะเนี่ยเดี๋ยวดูนะเห็นปะวินัยเห็นอะไรที่ตัวฉันหรือเปล่าอ่ะพอดีว่าฉันเพิ่งไปฆ่าคนมาเชื่อหรือเปล่าโอ้จะไปเชื่อได้ยังไงล่ะเธอไม่มีเลือดเลอะตัวสักนิดเลยอ่ะนะ <laughs> แน่นอนอยู่แล้วจ้า เพราะว่าฉันเนี่ยเป็นนักฆ่ามืออาชีพ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะทำการเอาประแจมาเก็บที่เดิมด้วยเป็นไงคุณผู้ชม ใช่แล้วคืนที่ค่ะ เป็นเด็กแบบว่ามีมารยาท เป็นเด็กมีระเบียบเรียบร้อย มีความรับผิดชอบที่สุด มาค่ะ เก็บลูกประคำด้วยนะคะ เอามาคืนค่ะ ไม่ใช่แล้วจ้า เอาโยนยังไงล่ะนี่โอเคเรียบร้อยนะคะ เสร็จปุ๊บเราก็ต้องเอากระเป๋าไปวางด้วยนะสินะ มันจะได้ครบสูตร อุ๊ยว่าไงโอสนา ว่าไงไลบารู วันนี้ยังไม่ใช่วันตายของพวกแกนะ ไว้วันอื่นก่อน เดี๋ยววันนี้ฉันปล่อยแกไปก่อนแล้วกัน โอ้โห เหลือเวลาอีก ห้าสิบเก้า ห้าสิบแปด ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบหก อุ้ย ทิ้งกระเป๋าคุณผู้ชมดูดิ เวลาเหลือเฟือค่ะ ดิฉันเนี่ยเนียนกริบ เดี๋ยวไปยืนกับอาจารย์ดีกว่า เราจะได้มีพยานรู้เห็นนะคะ ว่าเราเนี่ยไม่ได้ทำอะไรเลย หนูอยู่กับอาจารย์ค่ะ อยู่ที่หน้าประตู หนูคุยกับอาจารย์อยู่อะใช่ไหมอาจารย์ ปริญญาไม่มี แต่มีนะจ๊ะ ไม่ใช่ ร้องทำไมงง <laughs> ดูรู้เลยนะคะว่าติด ติ๊กต็อก โอเค เดี๋ยวเราเร่งเวลาไปเลยนะคะ อุ๊ย แต่ละคนก็เริ่มเจอศพกันเยอะแยะมากมาย วหนึ่งเรียกวสอง วหนึ่งเรียกวสอง พบเหตุด่วนเหตุร้าย มีศพทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอ้โห ทำไมฆาตกรคนนี้นี่มันโหดจังเลยคะ โหดขนาดนี้เนี่ยหน้าตาจะสวยขนาดไหน โอ้แต่ว่าเราเนี่ยไม่มีหลักฐานอะไรเลยเนี่ยสิ จะไปจับได้ยังไงกันล่ะเนี่ย อุ้ยตายแล้ว ตายแล้ว เพียงเท่านี้นะคะ เราก็จะเป็นคนเดียวที่มีผมสีแดง โอ้กลับบ้านกันดีกว่าเรา มาทำไมเนี่ยเสียค่าน้ำมันเปล่าๆ มาก็จับคนร้ายไม่ได้ เป็นไงคะรุ่นพี่ ฉันเนี่ยมีผมสีแดงที่เด่นสะดุดตาไหมได้คะ โอ้ย เพียงเท่านี้รุ่นพี่ก็จะรักฉันแล้วละนี่ค่ะ ก็มีการเกิดเหตุฆาตกรรมมากมายภายในโรงเรียนเลยนะคะ โหดจริงๆเลย ขอแสดงความเสียใจจากการจากไปของนักเรียนทั้งห้าคนด้วยนะครับ เราเสียใจมากๆเลยที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมา มา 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 ว้า วันนี้เนี่ยบรรยากาศมันช่างสดใสจัง <laughs> พูดสอนเสือไม่ได้ สดใสจังเลยอ่ะนะ ไหนขอถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึกสักหน่อยสิ นี่เซลฟี่กันหน่อยนะเพื่อนๆ เป็นยังไงล่ะ ไปอยู่ในนรกเนี่ยมีความสุขดีไหมจ๊ะ อู้ บังอาจมาผมสีแดงก็ต้องเจอแบบนี้แหละ โอเคค่ะทุกคนเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคลิปนี้ ถ้าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะคะ อยากให้ยันจังเนี่ยมาทำอะไรอีก อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะ